ของเด่นพื้นถิ่นภาคเหนือค่ะ ทางกระทรวงอวหรือว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ร่วมมือกับ 5 หน่วยงานค่ะ พร้อมส่งเสริมนวัตกรรมอาหารปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสีค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU เรื่องการบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์เสริมสร้างศักยภาพด้านงานวิจัยพัฒนานวัตกรรมและการใช้ประโยชน์ค่ะโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยอ่อนจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน.คุณอเนกบำรุงกิจรองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.และอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ3แห่งได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเข้าร่วมในพิธีค่ะ
ศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกบอกนะครับว่า MOU ในวันนี้ระหว่างสทน.กับมหาวิทยาลัยราชภัฏ3แห่งทางภาคเหนือเป็นการนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปช่วยถนอมอาหารพื้นถิ่นซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ทำโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังจากโควิด -19 เนี่ยก็ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจนะครับหรือว่า U2T for BCG นะครับปีนี้เป็นปีที่ 2 พร้อมจัดแฮกเกอร์ทอนที่มี 4 ทีมที่ได้รับรางวัลนะครับก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏได้รางวัลชนะ 2 ประเภทมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลหรือว่ามทร.ชนะ 1 ประเภทนะครับและปัญญาภิวัฒน์ชนะอีก 1 ประเภทจึงดูแคลนมหาวิทยาลัยเหล่านี้ไม่ได้นะครับโดยมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันและรู้ข้อสรุปว่าทำอย่างไรเพื่อที่จะได้2ทางก็คือทำเทคโนโลยีนิวเคลียร์มาสอนและนำเรื่องเศรษฐกิจมาสร้างสรรค์ทำให้ดีนะครับซึ่งขอชื่นชมในวันนี้และขอให้มีการใช้ประโยชน์เชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกับหน่วยงานวิจัยที่ทำงานร่วมกันด้วยครับ
มีเชียงใหม่แล้วก็มีเชียงรายนะครับ ในอันที่จะเอานิวเคลียร์รังสีนิวเคลียร์เนี่ยไปใช้ในการ ป้องกันเชื้อโรคนะครับหรือรักษาสภาพของ สินค้าที่เป็นอาหารเนี่ยให้อยู่ได้ในสภาพธรรมชาติให้นานที่สุดก็เป็นความร่วมมือที่น่ายินดีเพราะว่าจะทำให้สินค้าอาหารของเราเกษตรของเราก็จะยิ่งได้ราคาสูงขึ้น แล้วก็เก็บได้นาน แล้วก็ผู้ที่ซื้อไปแล้วก็เก็บที่บ้านหรือเก็บในตู้เย็นอะไรก็ตามก็ยิ่งนานใหญ่นะครับก็เชิญท่านผอ.สทน.ท่านวช.แล้วก็ท่านอธิการบดีทั้งหลายให้ข้อมูลเพิ่มเติมคนละเล็กคนละน้อยครับ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ปี 2564 ที่ผ่านมาจนถึงกรกฎาคมปี 2565 ค่ะ ทางสทน.ก็ได้ร่วมกับ3มหาวิทยาลัยราชภัฏในภาคกลางและภาคใต้ดำเนินนวัตกรรมอาหารปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสีประกอบไปด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้ร่วมกันจัดฝึกอบรมให้ความรู้ความเข้าใจสร้างการยอมรับมีอาหารพื้นถิ่นที่ส่งเข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น 301 ผลิตภัณฑ์นะคะ ให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจในคุณภาพและก็มาตรฐานด้วยค่ะ
ครับทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยอ่อนจันทร์นะครับผู้อำนวยการสทน.บอกแบบนี้การยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับเพื่อเป็นการฉายรังสีในอาหารเป็นที่ยอมรับและมีการใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายให้มากขึ้นนะครับการลงนามความร่วมมือในวันนี้เป็นการดำเนินงานในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีจังหวัดเป้าหมายก็คือเชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรโดยสทน.กับวช.และมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง3แห่งจะทำงานร่วมกันทั้งในเรื่องของการจัดฝึกอบรมให้ความรู้การสร้างการยอมรับเรื่องประโยชน์ของการฉายรังสีผลิตภัณฑ์และอำนวยความสะดวกให้มีศูนย์ประสานงานส่งเสริมผลิตภัณฑ์เพื่อมาฉายรังสีที่มีการใช้พื้นที่และทรัพยากรต่างๆรวมทั้งนำไปสู่การวิจัยและพัฒนาตัวสินค้าจนสามารถขยายไปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่จะนำไปจำหน่ายในประเทศและส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับไปฟังเสียงผอ.สทน.ครับ
นะครับที่ผ่านมา 2 ปีเนี่ยเราได้พัฒนาทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนทางผู้ประกอบการและก็ SME เนี่ยใน 2 พื้นที่ก็คือพื้นที่ภาคกลาง และก็พื้นที่ภาคใต้นะครับปีหน้าที่เรากำลังจะทำเนี่ยที่เราได้ลงนาม MOU ก็คือจะขยายไปสู่พื้นที่ภาคเหนือนะครับในโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาตในนามของสทน.และก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏและก็ทางวช.เนี่ยก็จะขออนุญาตที่จะเรียนเชิญทางผู้ประกอบการนะครับที่มีอาหารพื้นถิ่นนะครับซึ่งผมมั่นใจว่าในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมีอาหารพื้นถิ่นที่มีความน่าสนใจและมีความหลากหลายเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับเข้ามาร่วมในโครงการนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ว่า เทคโนโลยีการฉายรังสีอาหารเนี่ยจะช่วยยกระดับคุณภาพอาหารของท่านเนี่ยได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เข้ามาร่วมโครงการกันเยอะๆนะครับแล้วผมหวังว่า รังสีจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการทุกท่านซึ่งก็จะช่วยในการที่จะยกระดับให้อาหารมีคุณภาพดียิ่งขึ้นและเพิ่มขีดความสามารถในการทำธุรกิจสามารถที่จะขายในประเทศไทยได้ดียิ่งขึ้นและสามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้ยิ่งดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ